เรื่องดีๆราศีมังกรนะครับในช่วงพฤศจิกาคาบเกี่ยวธันวาปี 68นะครับเป็นจังหวะดีจังหวะที่เขาเรียกว่าจังหวะประเสริฐนะจังหวะก้าวหน้าของราศีมังกรรวมไปถึงลัคนามังกรด้วยนะครับ คนทำธุรกิจ จะโดดเด่นเป็นพิเศษ คนที่มีหุ้นส่วนนะครับโดดเด่นนะครับเพราะว่าหุ้นส่วน จะอำนวยอวยชัยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้แม้กระทั่งคนที่ไม่มีหุ้นส่วนก็ตามคุณจะเจอคู่ค้าที่ดีนะครับคู่สัญญาที่ดี นะเจอ partner ทางธุรกิจที่ดีอันนี้ใน part ของคนทำธุรกิจ ส่วนใน part ของคนที่ทำงานประจำไม่ต้องห่วงครับดาวการงานของคุณโคจรได้ตำแหน่งเข้มแข็งมั่นคงเข้มแข็งมากสุดๆเลยในรอบหลายเดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ให้โอกาส เพ่งเล็งมาแต่ไม่ได้เพ่งเล็งโทษนะแต่เป็นการเพ่งเล็งที่เป็นการ เขาเรียกว่าจับตามองนะว่า คุณเนี่ยจะก้าวหน้า ได้อย่างไรบ้างเขาจะช่วยเหลือคุณได้อย่างไรบ้าง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเข้าที่เข้าทางคนที่เริ่มงานใหม่นะครับทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าทาง คนที่อยู่ที่ทำงานเก่ายังไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานอะไรต่างๆคุณก็จะมีคนที่ support ไม่ว่าจะเป็นคนที่ระดับสูงกว่าคุณ ระดับสูงนี่ไม่ใช่ส่วนสูงแต่หมายถึงว่า <laughs> เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในองค์กร ระดับสูงกว่าคุณก็จะ support คุณจะช่วยเหลือครับมีผลต่อเรื่องการงานพอสมควร รวมไปถึงผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่มีเลเวลที่ ต่ำกว่าคุณนะครับก็จะ ช่วยเหลือแล้วก็มีส่วนในการผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จด้วย และมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับตัวคุณเองนะครับก็ยังเป็นคนที่เก่งเหนือใครเหมือนกันช่วงนี้นะครับเป็นคนที่มีความพยายามนะครับจิตใจก็มั่นคงเพื่อนฝูงก็ยังช่วยอีกนะครับตัวเราเองก็เข้มแข็งอีกนะครับมีสติปัญญานะครับที่ดีนะครับมีความรอบคอบ มีองค์ความรู้ที่ดีนะไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่เก่าหรือว่าไปเริ่มงานใหม่ก็ตามนะครับความรักเอ่ยอะไรเอ่ยนะก็ดูลงตัวในช่วงนี้บุตรหลานบริวารนี่ก็ถือว่าดีมากๆการเงินการทองนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะไปข้องเกี่ยวกับเงินจำนวนมากเงินก้อนโตหรือว่าเงินจากต่างประเทศนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ว่า อีกเดี๋ยวนะครับในช่วง 23 ธันวาคมเนี่ย ดาวพฤหัสก็จะมีการถอยกลับไปนะครับที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพอริของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเหมือน ฮันนีมูน <laughs> น้ำผึ้ง เขาเรียกว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> ชั่วคราวนะครับแต่หลังจากนั้นเป็นยังไงมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับมันก็อาจจะ เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปนึกออกไหมจากตอนนี้ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรีบมาบอกกันคือน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับตอนนี้ใครที่ยังดีกับคุณอยู่นะครับคุณดีกับเขาแล้วก็พยายาม ใช้โอกาสตรงนี้นะครับ ให้ดีที่สุดให้เต็มที่นะ คุณอาจจะเจอคนที่มา support คุณในช่วงนี้แต่ว่ามันอาจจะเป็น ช่วงเวลาชั่วคราวประมาณสัก2เดือนนะครับ หลังจากนั้นด้วยบทบาทหรือด้วยดวงชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่เคยช่วยคุณอยู่ตอนเนี้ยหรืออะไรที่มัน flow อยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะ drop ลงนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาบอกกันเมื่อดาวพฤหัสบดีถอยหลังกลับเข้าสู่ภพอริในวันที่23ธันวาคมณตอนนั้นเนี่ยมันจะ drop ลง เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงตอนนั้นไม่ใช่ รออย่างเดียวให้ความเฮงหรือโอกาสมันมาลายหายไปไม่ใช่คุณจะต้อง รีบทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับทำทุกอย่างให้มันดีให้มันเลิศเลยให้มัน perfect นะเพราะตอนนี้มีคนพร้อมช่วยสถานการณ์ทุกอย่างพร้อมช่วยคุณอยู่ตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้คือ2เดือนพฤศจิกาธันวาคมลุยให้เต็มที่ครับ